มีอะไรแจกนะ
วันนี้นะคะเรามีเป็นไอติมนะคะจากกะทิอร่อยดีนะคะกินทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็มีเป็นกะทิกล่องขนาดไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมลแจกให้อีกด้วยเหลืออีกสิบกล่องนะคะเพียงแค่คุณลูกค้ามีไลน์นะคะมา add คิวสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยเราแจกให้ไปใช้ฟรีๆเลยนะคะท่านละหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็มีเกมล้วงทองนะคะซึ่งเรามีปี gift card นะคะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะให้กับคุณลูกค้าที่ล้วงทองออกมาจากช่องนี้ด้วยนะคะเหลืออีกสามท่านนะคะเหลืออีกสามรางวัลนะคะ gift card มูลค่าหนึ่งร้อยบาทช้อปปิ้งได้ทุก โลตัสเลยทุกสาขานะคะยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเสื้อไปแจกด้วยบนเวทีนะคะใครที่อยากจะได้รออีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวรอบนี้ถ่ายรูปดีกว่าเนาะถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อน
ว้าว อร่อยหอมมากเลยกะทิอร่อยดีพวกเจ้าสาวน้อยแพงนี่ใส่กะทิอร่อยดีเราหลังเวทีนะฮะโอ้ต้องขอบคุณมากสาวสวยนะฮะ
อร่อยไหมคะ หอมมากหอมไหมคะ
ตอนนี้เหลือเหลือกี่ที่นะ
เหลือเหลือสิบที่นะคะกะทิขนาดไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมลแจกให้อีกสิบท่านนะคะสำหรับใครที่มีไลน์อยู่ก็มา add สแกน คิว อาร์ code เลยนะคะเป็นเพื่อนกับไลน์แล้วก็มีมาเล่นเกมได้นะคะเหลือ gift card มูลค่าหนึ่งร้อยบาทสามรางวัลนี่มีมีทีมงานนะตัวน้อยๆนะคะรอเล่นเกมอยู่ใช่ไหมคะลูกนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเมื่อกี้พี่เมื่อกี้ผู้โชคดีนี่ได้แล้วนะพี่ชมพูเนี้ยโอ้โหโชคดีมากนี่ไงโอ้โหเห็นไหมว่าเล่นเกมของเราได้จริงนะคะนี่เลยนะเอาไปใช้เลยนะคุณพี่พรุ่งนี้ให้ลูกสาวแล้วโอ้โหนี่เลยนะคะได้จริงนะคะเหลืออีกสามท่านเหลืออีกสามท่านนะคะ gift card มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็มีไอติมนะคะแจกให้ตลอดทั้งคืน
ไอ้ติมแจกฟรี
นะคะแจก มาเลยจ้า
นี่อย่าดูซื้อมาเอาไอติมเร็ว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 
มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้โห รีบมาเลยนะคะรีบมาเลย
มาเอาไอ้กะทิอร่อยดีนี้
ใช่ค่ะแจกทั้งคืนเลยค่ะมาหมดได้เลยชิมไอติมนะคะชิมแล้วอร่อยนะคะวันนี้นะคะเรามีมาขายนะคะหรือมีมาจำหน่ายนะคะขนาดสองร้อยห้าสิบมลแล้วก็ไซส์หนึ่งกิโลไม่เจอตัวนี้ไม่แจกไอติมตรงนี้แล้วนะจะไปเต้นแล้วนะคะ ชิมได้เลยนะคะตัวนี้แจกให้ชิมฟรีนะคะส่วน
ปีนะครับมาเอากะทิ มา เอาไอติมฟรีแล้วไปเราเด้อโอ้
สำหรับทางเจ้าภาพนะครับหลังจากวัดโจกับอุ๋งอิงนะครับมาชมบูธของ
เอาทาเว้ย
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เรียนเชิญหลังเวทีเลยนะครับเพื่อเตรียมที่จะขึ้นเปิดงานนะครับหลังจากที่วัด วัดโจกับ อุ๋งอิงนะครับไปพบปะกับพี่น้องทางบูธงาน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อนี้นะครับไม่เข้ากระเป๋าเจ้าภาพสักบาทนะครับเพิ่นใจของเพิ่นเองส่วนทุกบาททุกสตางค์ที่ได้วันนี้ถือว่าเป็นเงินให้กับทางวัดหมดทุกบาทพี่น้องนี่อนุโมทนา บุญกุศลนี่นะครับกับทางเจ้าภาพเออเมื่อนี้นะครับถือว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตได้พี่น้องครับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตทำบุญกฐินเออเป็นกฐิน ที่วัด ตาลวนารามนะครับเออทั้ง ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับนำโดยคุณพ่อจันดีภาคะ คุณแม่ทองการภาคะพร้อมบุตรธิดาลูกหลานญาตินะครับในตระกูลภาคะของเพิ่นในเฮ็ดบุญขึ้นมานี้นะครับเพราะฉะนั้นบอสโจเสร็จจากบูธร้อยเอ็มร้อยห้าสิบนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการหรือท่านประธานนะครับขึ้นสู่หลังเวทีตอนนี้ได้เลย
เดี๋ยวขออีกสิบ
ส่งหน้าที่ให้กับเอ็มร้อยห้าสิบครับ
สิบนาทีกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ วันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนสารเองมีสิ่งที่คือมีอะไรมานะฮะเจกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแค่แค่ add ไลน์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ที่บูธกิจกรรมของเราค่ะ ก็จะได้ห่วง ห้า ห่วงนะคะ แบบพ่อโจแบบนี้เลย แล้วก็